ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
บางทีเครื่องเทศนะคะ เราเก็บเอาไว้นานๆเนี่ยมันไม่ดี มันจะแปลงสีกลิ่นมันจะเปลี่ยน สิ่งหนึ่งก็เหมือนกันที่ทำให้หลายๆคนสงสัยก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมในบางครั้งเนี่ยตอนซื้อมามันก็ขาวดี มันก็ม่วงสวยดี แต่ทำไมเก็บไว้แป๊บเดียวมันกลายเป็นสีเขียวๆหรือว่าฟ้าๆมันขึ้นราหรือเปล่าคะคุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่า สีฟ้า สีเขียวที่มันเกิดขึ้นกับกระเทียมในบางครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรอันตรายไหม เดี๋ยวเรากลับมาหาคำตอบกันนะคะ ว่ามันอันตรายหรือเปล่า
Did you know?
เชื่อว่าใครที่เคยทำกระเทียมดองหรือสับกระเทียมเก็บไว้นะคะ เคยเจอกับเหตุการณ์ที่ว่าเวลานำกระเทียมออกมาใช้อีกที ปรากฏว่ากระเทียมสีขาวๆกลับเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า สีเขียวๆที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ และปลอดภัยที่จะนำมารับประทานหรือไม่คำตอบก็คือ สีเขียวหรือสีฟ้าที่เห็นนั้น เกิดจากปฏิกิริยาของเอนไซม์ตามธรรมชาติ ต้นเหตุที่ทำให้สีของกระเทียมเปลี่ยนไปก็คือ สารประกอบกำมะถันหรือซัลเฟอร์ ซึ่งเมื่อเราสับหรือขูดกระเทียม สารประกอบนี้จะไปสัมผัสถูกกับออกซิเจนในอากาศทำให้กระเทียมและหัวหอมนั้นมีกลิ่นฉุนนั่นเอง สาเหตุที่กระเทียมเปลี่ยนเป็นสีเขียวนั้นเชื่อว่าเกิดขึ้นจากเอนไซม์และกรดอะมิโนที่มีอยู่ในกระเทียมทำปฏิกิริยากับสารประกอบกำมะถันที่กล่าวไว้ข้างต้นทำให้เกิดเป็นสารประกอบตัวใหม่ที่เรียกว่าไพโร เป็นสารที่เกี่ยวข้องกับคลอโรฟิลล์ที่มีสีเขียว เราจึงเห็นกระเทียมเป็นสีเขียวเมื่อมันสัมผัสกับอากาศค่ะคำอธิบายอีกข้อหนึ่งคือ สารประกอบที่อยู่ในกระเทียมได้ไปทำปฏิกิริยากับทองแดง ที่แม้มีปริมาณเพียงน้อยนิดอยู่ในน้ำประปา รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องครัว เช่น หม้อตะกัว หรือทองแดง นอกจากสาเหตุดังกล่าวแล้วนะคะ ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลให้สีของกระเทียมเปลี่ยนไปได้ด้วย อย่างเช่น ความเป็นกรด เมื่อเรานำกระเทียมไปผสมรวมกับสิ่งที่มีความเป็นกรด เช่นมะนาว หรือน้ำส้มสายชู กระเทียมอาจเป็นสีเขียวได้ การเก็บกระเทียม ในที่ที่มีแสงสว่างมากเกินไป เป็นเวลานานๆนะคะ ก็อาจทำให้สีเปลี่ยนเป็นสารคลอโรฟิลล์ได้เช่นกัน ต้องรู้ทันธรรมชาติ รู้ทันอาหารค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วจะอยู่ด้วยความหวาดระแวง Did you know ของเราในวันนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมอยู่ในความหวาดระแวงนะคะ อยู่กับความรู้ที่แท้จริง และค้นหาความรู้ที่น่าสนใจต่อไป คราวหน้ายังจะมีเรื่องราวน่าสนใจนำมาบอกอีกวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Did you know? รู้ไหม